สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ที่นี่ค่ะ อาณาจักรความรู้ค่ะ ในการปลดล็อกพลังชีวิตนะคะ ก็เจอหน้าอาจารย์ปูก็เคยเจอความสุขความรักนะคะ เจอความโชคดีที่มาเติมเต็มนะคะ พลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ส่งความสุขส่งความรักกันเป็นประจำสม่ำเสมอที่นี่นะคะ ช่วงยามเช้านะคะ ตีห้าครึ่งบวกลบนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะนะคะ สวัสดีคนค่ะนะคะ ก็วันนี้ค่ะเป็นวันที่สดชื่นแจ่มใสแล้วก็เบิกบานใจ อากาศที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่อากาศเย็นทีเดียวนะคะนะคะ ตอนนี้อาจารย์ปูอยู่ที่โคราชนะคะ อากาศ อากาศเย็นทีเดียว แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่กันที่จังหวัดไหนประเทศไหนอากาศที่บ้านเมืองแต่ละคนเป็นยังไงบ้างก็แบ่งปันกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากแชร์ ฝากเชิญ แล้วก็ฝากแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้มีหัวข้ออะไรเอ่ย <coughs> วันนี้อาจารย์ปูเตรียมมาเรื่องของ ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจ แต่เมื่อวานนี้มีรุ่นพี่ เอ่อ พี่ที่รู้จักนะคะ สอบจบปริญญาเอกนะคะ แล้วก็อาจารย์ปูเห็นถึงแบบพลังความสำเร็จ เห็น เห็นถึงพลังการปลดล็อกศักยภาพนะ เห็นถึงพลังความเพียรพยายามนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมี keyword ในเรื่องของการปลดล็อกศักยภาพนะคะ รุ่งขึ้นรวยขึ้นค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ ใครอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นะคะ ทุกคนคะ สร้างบารมีแห่งการให้ก่อน <coughs> เอาไปค่ะ ด้วยการนะคะ เชิญนะคะ แชร์ออกไปนะคะ ก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญร่วมกันนะคะ ในการส่งต่อเรื่องราวที่ดี พลังใจที่ดี ความรู้ที่ดีให้กับเพื่อนๆของเรา ใครแชร์เรียบร้อยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณการแบ่งปัน ขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวดีนี้ออกไปนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็อันนี้อะไรเอ่ยนะคะ นี่อาจารย์ปุ๊กก็พยายามที่จะ <coughs> แชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปไปอยู่นะคะ อ่ะ โอเค เจอตัวเองแล้ว เจอตัวเองแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ ใครอยู่ตรงนี้พิมพ์ทักทายอาจารย์ปูด่วนเลย แล้วก็ฝากแบ่งปันฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ ยิ่งแชร์ยิ่งรวยนะคะ ใครพิมพ์ลงมา ใครทักทายออกมา ใครปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งลงมานะคะ วันนี้ก็ขอให้ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกทุกอย่างเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกันตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราเราเริ่มรู้ตัวกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอยู่กันตรงนี้มาประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะคะ ตีห้าครึ่งบวกลบมาเจอกันเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ มารับพลังงานดีๆกันนะคะ แล้วก็เหมือนที่เจมูบอกว่า คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ย จุดกระดุมเม็ดแรกถูกเนี่ย คือนอกนั้นคือจะถูกหมด เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะคะ เราเต็มไปด้วยพลังงานที่ดี ตอนเช้าเราเต็มไปด้วยภาพความสำเร็จนะคะ ที่งดงามของเรา ตอนเช้าเต็มไปด้วยแบบใจที่มันฟูเนี่ย แสดงว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบาย มีเรื่องราวดีถาโถมเข้ามาแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนขอแชร์นิดนึงนะคะ ขอแบ่งปันนิดนึงนะคะ สวัสดีทุกคน ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ โอ้ ขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปันยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมั่งคั่งนะคะ ยิ่งให้มีเหลือเฟือยิ่งให้มีมากมายนะคะนี่อาจารย์ปูกำลังแบ่งปันออกไปอยู่นะคะใครอยู่ตรงนี้นะคะก็ช่วยอาจารย์ปูแชร์ออกไปแล้วกันนะคะก็ส่งต่อกำลังใจกันเป็นประจำสม่ำเสมอตรงนี้นะคะแชร์ออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ปลูกหว่าน เราจะได้ในสิ่งที่เราเนี่ยปลูกลงไปเสมอ ทุกๆพลังงานที่เราให้เราคิดเราจินตนาการเราเห็นภาพความสำเร็จเราให้พลังงานกับอะไร เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นกับเรานะคะเหมือนอาจารย์ปูส่งต่อคอนเทนต์ไปสองคอนเทนต์เมื่อวานนี้คลิปนะคะไปฟังแล้วก็ฝากแชร์แบ่งปันด้วยฝากให้ออกไปด้วยแล้วก็ฝากเป็นพลังงานนั้นด้วยนะคะทั้งสองทั้งสองคลิปเลยนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามจะเคลียร์คลิปในอาทิตย์นี้ให้จบให้ได้ <laughs> เพื่อที่จะกลายเป็นคลิปวันต่อวันนะคะก็อาจารย์ปูก็อัดคลิปไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็พยายามปล่อยออกไปให้หมดนะคะก็ใครที่ได้เห็นคลิปความรู้ต่างๆอาจารย์ปูก็ฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยนะคะถึงเราร่วมบุญส่งพลังใจกันนะคะขอบคุณนะคะอ่าโอเคนะคะมาพอสมควรนะคะเดี๋ยวอาจารย์ปูก็จะเข้าข้อแรกอย่างรวดเร็ว นะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เสียงเซ็กซี่นิดนึงนะคะสวัสดีทุกคนนะคะก็ เขียนลงมาเลยนะคะว่าวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้านะคะวันนี้ราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบายทุกสิ่งทุกอย่างอัศจรรย์เหมือนจับวางเหมือนตามความคิดนะคะวันนี้เจอแต่คนดีๆเจอแต่คนน่ารักเจอแต่คนพลังงานนั้นบวกเจอแต่คนเข้าพูดบวกพูดดีกับเราตัวเราเองก็เป็นด้วยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะมา ไหนอาจารย์ปูแชร์ถึงไหนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะอ่าโอเคทุกคนคะ ยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับโลกมากแค่ไหนนะคะ สร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกมากแค่ไหนความมั่งคั่งเงินทองยิ่งหลั่งไหลสู่ชีวิตของเราเนี่ยมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะณตอนนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเราส่งต่อนะคะผ่านไลฟ์อาจารย์บัวไปส่งพลังใจดีให้กับเพื่อนๆอย่างที่สองก็คือให้พลังงานกับตัวเองนะคะด้วยการพิมพ์เรื่องราวที่ดีนะคะแชร์พลังงานบวกลงมาตรงนี้ให้มากที่สุดนะคะเหมือนที่อาจารย์บัวบอกว่ายิ่งเราให้พลังงานอะไรเน้นๆกับชีวิตเรื่องนั้นเกิดแน่ๆนะคะยิ่งเราสร้างพลังงานอะไรเน้นๆกับชีวิตนะคะเรื่องนั้นเกิดกับเราแน่ๆนะคะไม่มีบิดพลิ้วอันนี้พูดจริงนะคะอาจารย์ปูถึงบอกว่าอะไรคะคลิปที่อาจารย์ปูแบ่งปันไปเมื่อวานนี้ก็คือ อะไรที่ใช่ยิ่งพูด อะไรที่ไม่ชอบไม่ใช่ให้รีบหยุด นะคะอาจารย์ปูก็แบ่งปันในคลิปตรงนั้นว่ามันคือสิ่งที่เรากำลังสามารถที่จะมีอำนาจอะในการคัดเลือกเหตุการณ์ที่ใช่ ผลลัพธ์ที่เราชอบเข้ามาสู่ชีวิตเลย ผ่านในเรื่องของพลังคำพูดของเรา เออผ่านในเรื่องของพลังคำพูดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าวันนี้นะเต็มไปด้วยความสุข วันนี้นะเงินเข้า วันนี้เงินเข้าด้วยอะเงินเข้านี่จะบุรังพิมพ์นะ ทุกคนคะพิมพ์ค่ะ วันนี้เงินเข้าเท่าไหร่ดีนะคะ วันนี้นะราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบายทุกสิ่งเลยนะคะ อ่า วันนี้นะเงินหมื่นเข้าเงินแสนเข้านะคะ เงินเข้าแล้วเข้าอีกอะไรก็ตามนะคะ เงินเข้าแล้วเงินเข้าอีก แสดงว่าเรากำลังทำพลังงานชีวิตของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในต้นทุนต้นเหตุของการเป็นสิ่งสิ่งนั้นอยู่ แต่ถ้าบอกว่าเราเนี่ยไม่ให้พลังงานอะไรเลยนะคะ ไม่คิดไม่พูดไม่อะไร พยายามคิดแต่เรื่องตรรกะความน่าจะเป็นเหตุและผลสมมติฐาน เอาอ้างอิงมาแสดงก่อน เอาอะไรนะ เอาผลเอ่อของประสบการณ์ชีวิตต่างๆนะคะ มาทุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือก็เลยไม่อยากทำอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเออยังไงก็แค่นี้ละ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งอันดับแรกในการที่เราจะปลดล็อกศักยภาพของตัวเรา รุ่งขึ้นรวยขึ้น เราต้องรู้ว่าศักยภาพของเราไม่มีขีดจำกัดค่ะทุกคน อันแรก mindset แรกจำเอาไว้ว่า ศักยภาพของเราไม่มีขีดจำกัดจริงๆ เราสามารถทำได้มากกว่าที่ที่เป็น เราสามารถเป็นได้มากกว่าที่เป็น เราสามารถมีได้มากกว่าที่มี เราสามารถไปไหนได้มากกว่าที่เราไปนะคะ อย่างแรกเลยพอเราปลดล็อกตัวเองแล้วว่าศักยภาพของเราไม่มีขีดจำกัดฉันทำอะไรก็ได้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพในความคิด ในการตั้งเป้าหมาย ในการ action ในวันนี้ มันจะไม่ปลด มันจะไม่ล็อกตัวเองว่าเฮ้ยฉันคงได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นทุนเรามากองข้างหน้าว่าเราควรได้อะไร เราควรเป็นอะไร เราควรทำอะไรได้แค่ไหน นี่คือการปลดล็อกศักยภาพอันแรกเลยทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจงจำไว้เสมอว่าศักยภาพของเราเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด ศักยภาพของเราสามารถปลดล็อกได้เสมอนะคะ เหมือนถ้าบอกว่าใครบอกว่าเรื่องนี้มันมันสามารถสามารถอ้างอิงได้กับอะไร อ้างอิงได้กับค่าสถิติต่างๆในโลกของเรา การวิ่ง การดำน้ำ การออกกำลังกายต่างๆ เพียบ ทุกๆปีจะต้องมีการปลดล็อกค่าสถิติเสมอ จริงๆตัวเราเหมือนกัน เราเองควรที่จะตั้งเป้าหมายนะคะ ในการปลดล็อกค่าสถิติชีวิตของตัวเองเสมอว่า เอ๊ะ แบบนี้เราทำแบบนี้เราทำได้มากกว่านี้ไหม จริงๆ เราลองสำรวจตรวจสอบตัวเองเลยว่า เราทำได้ประมาณนี้ ปีนี้ เดือนนี้ เราสามารถทำได้มากกว่านี้ ได้โดยวิธีไหนบ้าง แล้วคุณจะอัศจรรย์ใจ คุณจะเซอร์ไพรส์ตัวเองว่า เฮ้ย เราทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันแรกเราต้องรู้ก่อนว่าศักยภาพของเราไม่มีที่สิ้นสุด ศักยภาพของเราสามารถปลดล็อกได้ตลอด ปลดล็อกได้เสมอ ให้เทียบเคียงกับอะไรคะ กับค่าสถิติต่างๆในโลกของเราที่มีการปลดล็อกอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกัน วันนี้เราจะปลดล็อกตัวเอง วันนี้จะดีขึ้นสวยขึ้น วันนี้เราจะหาเงินเก่งขึ้น วันนี้เราจะเก่งภาษามากขึ้น วันนี้จะพูดบวกเก่งขึ้น วันนี้เราจะมีอะไรที่สามารถเก่งขึ้นได้บ้าง เพราะเราสามารถปลดล็อกศักยภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถทุกคนคะ เราสามารถปลดล็อกศักยภาพได้ตลอด หมายถึงว่าได้อีกขั้นไปเรื่อยตลอด เหมือนกับค่าสถิติโลกใบนี้ที่ปลดล็อกกันเป็นว่าเล่นอยู่เรื่อยๆทุกปี แล้วก็เลยหลายเรื่องด้วย เออ นะคะ อันที่สองนะคะ ปลดล็อกเลยไหมคะ อ่า อันที่สอง อะไรคะ อันที่สองนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยู่ในพลังงานที่อยู่กับปัจจุบัน เราคิดบวกใส่เสมอ อันนี้จะพูดตลอดเลย มันเกี่ยวข้องกัน อยู่กับปัจจุบันเราคิดบวกใส่เสมอ มันทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกมั่นใจ เพราะว่าพอเราจูนปัจจุบันปุ๊บว่าเราคิดบวกตอนนี้เนี่ย เราก้าวไปข้างหน้า เรากำลังจูนเรื่องราวดีเข้ามาทันที แต่เวลาเราอยู่กับปัจจุบันแล้วมัวแต่ชั่งน้ำหนัก คิดลบ คิดอะไรให้มันรอบคอบจนไม่กล้าทำอะไร มันทำให้ก้าวไปแล้วไปอยู่ต้นเหตุที่มันแบบเซซ้ายเซขวา หรือไปอยู่ในภาพความสำเร็จคนอื่นที่ชัดเจนกว่า ไม่ปลดล็อกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนะคะ เราจะปลดล็อกศักยภาพรวยขึ้นรุ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องอิ่มเต็มณปัจจุบันและขอบคุณให้ได้ เสมอ ขอบคุณให้ได้ตลอด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตอนนี้ที่เรามี ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ที่เกิดมาจนถึงตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์เราสำนึกรู้คุณ เราสร้างพลังงานที่ดีให้เกิดขึ้น กับการสำนึกรู้คุณกับการขอบคุณ ขอบคุณตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงก็ตาม ขอบคุณล่วงหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ขอบคุณทุกสิ่งที่เราได้รับตอนนี้ ขอบคุณตัวเราวันนี้ ขอบคุณศักยภาพของเราตอนนี้ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกมั่นใจและอิ่มเต็มกับตัวเองสำนึกรู้คุณเสมอ เราจะก้าวไปอย่างบวกเพิ่ม เราจะก้าวไปอย่างมีความสุข เราจะก้าวไปอย่างเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในชีวิต เห็นคุณค่าในสิ่งที่มี แล้วเมื่อเราอิ่มเต็มเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันสามารถปลดล็อกทุกอย่าง สิ่งใหม่จะงอกจากเรื่องราวแบบนี้เท่านั้น สิ่งใหม่จะไม่งอกจากความรู้สึกฉันไม่ชอบใจ ฉันเกลียดมัน หรือว่าทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้จะไม่งอกจากสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวยขึ้นรุ่งขึ้นสามสิ่งนี้ค่ะ เราต้องมีอยู่ในชีวิตตลอดนะคะ เห็นด้วยไหมคะ ใครเห็นด้วยพิมพ์ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรานะคะอยู่ในพลังงานของการปลดล็อกศักยภาพทั้งสามข้อนี้ จึงทำให้เรารู้สึกดีและสนุกกับการใช้ชีวิต จึงทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีคุณค่าในวันนี้ ชีวิตของเรามันมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะในวันนี้ ชีวิตของเรามันมีแต่สิ่งที่มันน่าที่จะก้าวต่อไปในวันนี้ เพราะอะไรคะ มันอิ่มเต็ม มันกตัญญู มันรู้รู้คุณอยู่ในปัจจุบันของการใส่บวกนะคะ และรู้ว่าศักยภาพของฉันปลดล็อกได้เสมอ ศักยภาพว่าปลดล็อกได้เสมอเลย เพราะว่าอะไรคะ เหมือนที่บอกเฮ้ยค่าสถิติมันปลดล็อกกันได้ตลอดเวลานะ ไม่ถึงกับตลอดเวลา แต่ปลดล็อกกันได้ในทุกๆช่วงเวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำทั้งสามเคล็ดลับนี้นะ มาสวมสิง mindset ของเรา เราจะรู้สึกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่ามากๆ วันนี้เป็นวันที่มีความหมายของเรา วันนี้จะเป็นวันที่ฉันจะทำผลงานชิ้นโบแดงของชีวิตของฉันค่ะอ่า เพราะฉะนั้นนี้นะคะ ใครต้องการปลดล็อกศักยภาพเรื่องราวดีต่างๆเนี่ยนะคะ หลักสูตรต่างๆอาจารย์ปูมีเพียบเลยนะคะ คอร์สตัวล่าสุดเนี่ยไปเข้ากันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นที่รักนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจิตวิทยาในเรื่องของการชนะใจคนโน้มน้าวใจคนเนี่ย เราสามารถที่จะเหมือนมีอาวุธที่ที่มีศักยภาพมากๆ ในการเชื่อมต่อกับทุกความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์ปูแนะนำนะคะนะคะ การเป็นที่รักนะคะ การเป็นคนที่ใครก็รักเนี่ย เป็นพลังงานสำคัญของการที่ทำให้เราเนี่ยง่ายขึ้นในชีวิตระดับคูณสิบคูณร้อยนะคะ ไปลงทะเบียนเรียนนะ แถมได้อีบุ๊กด้วยก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด ความลับจิตวิทยาของคนที่ถูกตกหลุมรักทุกวัน รวมไว้ให้แล้ว คัดไว้ให้แล้ว เฉพาะไว้ให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะ ใครได้ยินเสียงนี้ อาจารย์ปูชวนเชิญทุกคนนะคะ ไปพบกับคอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ กับอาจารย์ปูนะ ลงทะเบียนราคาพิเศษที่สุดแล้วนะคะ หนึ่งสี่ตัวเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ที่กสิกร ศูนย์ สาม สาม แปด สอง แปด แปด สาม เก้า นะคะ ฝากอีเมลไว้ แล้วถ้า อีบุ๊กอาจารย์ปูเรียบร้อยก็จะส่งให้เลยทันทีนะคะ ยินดีต้อนรับ แล้วพบกันที่คอร์สนี้วันนี้ไปปลดล็อกศักยภาพชีวิตการไปพบกับอาจารย์ปูที่คอร์สนี้นะคะ จำชื่อนี้ไว้ ใครจะไม่เข้านี้ ยี่สิบเอ็ด ความลับจิตวิทยาของคนที่ถูกตกหลุมรักทุกวัน คุณจะใช้ทุกจิตวิทยาที่อาจารย์ปูรวมไว้ให้แน่นอน ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะนะคะ พลังงานของการปลูความความสำเร็จจะเหมือนแบบปูพรมมาเลยนะคะ ถ้าเราไปที่ไหนก็ตามตะขิดตะขวงใจกับทุกคนเนี่ย ไม่เป็นที่รักเนี่ย มันไม่มีทางที่จะง่ายแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ปูปูความง่ายไว้แล้วกับคอร์สนี้ ทุกคนคะ ไปใส่บาตรด้วยกันกับอาจารย์ปูนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวฟังใหม่ วันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้เงินเข้านะคะ ใครต้องการสนับสนุนอาจารย์ปูส่งกาแฟอาจารย์ปูก็ผ่านบัญชีเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกความรักนะคะ ผ่านกสิกร ศูนย์ สาม สาม แปด สอง แปด แปด สาม เก้า ฝากทุกคนนะคะ ในการร่วมบุญขนทรายเข้าวัดบึงแสนสุขโคราชด้วยผ่านบัญชีบุญกับอาจารย์ปุ้ยเลยนะคะ คิวละหกร้อยนะคะ แล้วก็ร่วมทุก เอ่อ เชิญทุกคนร่วมมาก่อเจดีย์ทรายที่นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมบอกบุญกันนะคะ แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่ดีที่สุด วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า วันนี้ปลดปล่อยทุกเรื่องราว ยิ้มเยอะๆ หัวเราะเยอะนะคะ ส่งความสุข ส่งความรักถึงทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักๆค่ะ